สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mr. RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ ตอนที่ 30 เถียนเถียนไม่ใช่ข้าไม่อยากช่วยเจ้านะ แต่ว่ากลุ่มเฟิงหยวนซางเหมิงก็มีหลักการของกลุ่มเช่นกัน สตรีทั้งสามนางของนิกายเชิงเฉาสนิทสนมกับคุณหนูของเฟิงหยวนซางเหมิงยิ่งนัก ศิษย์น้องเล็กนามเซี่ยวเถียนเถียน ศิษย์พี่ใหญ่นามว่าหลิวลั่วซี ศิษย์คนรองนามว่า เย่จินเหยียน ส่วนผู้ที่ถูกเรียกว่าท่านพี่ใหญ่มีนามว่าฝูหวินซาน เป็นคุณหนูของเฟิงหยวนซางเหมิงเอง เซี่ยวเถียนเถียนดึงข้อมือของฟู่อวินซานไปมาพร้อมทั้งพูดว่า ขอร้องละพี่ใหญ่ ท่านต้องช่วยข้านะ แล้วข้าจะกลับไปพูดกับท่านพ่อ ให้เขาซื้อยาจากเฟิงหยวนซางเหมิงของท่านเยอะๆ ฟู่อวินซานยังสวมเสื้อไม่เสร็จก็พูดว่า นิกาย เฉาเทียนมียอดฝีมือในการปรุงยามากมาย ทำไมต้องซื้อยาจากที่นี่ด้วยล่ะ หลิวโลซีกล่าวว่า ช่างมันเถอะศิษย์น้องเล็ก เป็นความผิดของข้าเองที่ทำให้ประมุขฝูต้องลำบากใจ พวกเราเองก็ไม่อยากรบกวนท่าน ฝูอวินซานจึงกล่าวว่า ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ที่ข้าไม่สามารถเปิดเผยฐานะของเขาได้ หลิวลั่วซีตอบว่า ข้ารู้ ฐานะของข้าเองก็ต้องเป็นความลับเช่นกัน ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในตอนนี้ยังไม่เปิดเผยอันใดได้ หากถูกเปิดโปงความจริงออกมาเมื่อใด เมื่อนั้นก็จะถูกกลุ่มอิทธิพลอื่นๆ รุมกำจัดหรือลอบสังหารได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้ หลิวเฟิงที่อยู่ด้านนอกประตูถามว่า คุณหนูครับ เขา ต้องการวิธีการทำยา เจินหลิงของพวกเราจะทำอย่างไรดีขอรับ เซี่ยวเถียนเถียนถามโพล่งด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาเป็นใคร จะใช่ยอดฝีมือคนนั้นหรือเปล่า ฝูอวินซานครุ่นคิดสักครู่ นางรู้ดีแก่ใจว่า หลิวเฟิงหมายถึงใคร หลังจากใคร่ครวญอยู่สักพัก ก็พูดว่าการทำยา เจิ้นเหลืองเป็นความลับของกลุ่มเฟิงหยวนซางเหมิง หลิวเฟิงโค้งคำนับทันทีจากนั้นกล่าวว่า ข้าเข้าใจแล้วขอรับ ขณะที่ หลิวเฟิงกำลังจะเดินจากไป ฝูอวินซานก็ถามขึ้นในทันทีว่า เขาบอกหรือเปล่าว่าจะเอายาเจิ้นเหลิงไปทำอะไร หลิวเฟิงตอบว่าเขาพูดว่าเขาอยากจะลองทำยาเจิ้นเหลิงดู เพราะว่าถ้าไม่มีวิธีการหลอมยาก็ไม่สามารถทำได้ ฝูอวินซานจ้องมองไปที่หลิวลั่วซีก่อนจะกล่าวว่า บอกวิธีการหลอมยาเจิ้นเหลิงให้แก่เขา แต่มีข้อแม้ ต้องให้เขาแก้ปัญหาให้ข้อหนึ่ง ถ้าหากเขาไม่ให้ความร่วมมือ ก็ให้ลูกศิษย์ของเขาแก้ปัญหา ทำตามนี้ก็แล้วกัน ลูกศิษย์ หลิวเฟิง หลิวเฟิงนึกเอะใจ ในเวลาต่อมา พี่ใหญ่ตกลงที่จะช่วยข้าแล้วหรือ เย่เย่ พี่ใหญ่ท่านใจดีจังเลย เซี่ยวเทียนเทียนกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ หลิวลั่วซีตอบด้วยความยินดีว่า ขอบคุณท่านประมุขฝู ฟู่อวิ๋นซานยิ้มตอบว่าไม่ต้องเกรงใจ รบกวนพวกเจ้าช่วยดูแลศิษย์น้องเล็กด้วยนะ หลิวลั่วซีคือใคร ฝูอวิ๋นซานเองก็ไม่ทราบ แต่นางรู้ว่า นิกายเฉาเทียนมีผู้อาวุโสแซ่หลิวอยู่คนหนึ่ง นางสามารถไปกับเซี่ยวเทียนเทียนได้ นั่นแสดงให้เห็นว่าในสถานะของหล่อนนั้นไม่ธรรมดา ช่วยนางหนึ่งครั้งก็เท่ากับได้น้ำใจกับคนหนึ่งคน ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีประโยชน์ต่อไปในภายภาคหน้า กลับมาที่หลงเฟยคนนั้น การบอกวิธีกรรมในการปรุงยาแก่เขา โดยที่ให้เขาได้ช่วยคนคนหนึ่ง เป็นการค้าที่ยุติธรรมดี ฝูอวิ๋นซานก็เป็นแม่ค้า ที่นางทำก็เพื่อผลประโยชน์ เพื่อความเจริญก้าวหน้าของเฟิงหยวนซางเหมิง หลิวเฟิงซึ่งฟังอยู่ภายในหน้าห้องก็เข้าใจในทันที จึงตอบว่า บังเอิญเหลือเกินที่ศิษย์ของเขาก็เข้ามาด้วย ข้าน้อยจะไปบอกเขา เชื่อว่าคงไม่มีปัญหาอะไร ตัดฉากมา ให้ข้าแก้ปัญหาให้กับสาวน้อยหรือ หลงเฟยอึ้งไปสักพัก แล้วก็หัวเราะด้วยความเจ้าชู้ว่า สาวน้อยคนนั้นงามหรือไม่ ข้าก็เป็นนักรักตัวยงเลยนะ มีความสามารถพิเศษ มีความสามารถพิเศษในการแก้ปัญหาให้กับสาวๆได้แน่นอน โดยเฉพาะเรื่องความรักนี่ หลิวเฟิงถามตัดบทว่า เจ้าตกลงใช่ไหม หลงเฟยตอบหน้าตาเฉย แน่นอน เงื่อนไขแรกคือต้องสวยไว้ก่อน ไม่เช่นนั้นข้าไม่ยอมช่วยหรอก หลิวเฟิงหัวเราะตอบว่า รับรองสวยเหมือนนางฟ้าเลย แต่มีเรื่องหนึ่งต้องระวังคือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าให้เขารู้สถานะของเจ้าโดยเด็ดขาด คุณหนูของพวกเราจึงเจรจาด้วย หลงเฟยตอบหน้าตาระรื่น ถ้าเป็นหญิงงามก็วางใจข้าเถอะ หลิวเฟิงก็พาเขาไปรอพบสามสาวนิกายเฉาเทียนยังห้องโถง หลงเฟยจึงดื่มชาหลิงเย่อีกอึกใหญ่ เมื่อพลังลมปราณหมดลง เขาจะมาเติมพลังที่นี่ทุกครั้ง หลังจากที่ดื่มชาหลิงเย่หมดไปหนึ่งกา พลังลมปราณของเขาก็ค่อยๆฟื้นฟูขึ้น เมื่อรู้สึกว่าลมปราณฟื้นฟูแล้ว ก็รู้สึกสบายมาก เอ๋ เป็นเขาเองหรอกหรือ เซี่ยวเทียนเทียนเดินเข้าไปในห้องโถงคนแรก เห็นหลงเฟยกำลังหน้าตาระรื่น ก็อดไม่ได้ที่จะแซวว่า เจ้าทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่ มาสมัครเป็นกุลีสินะ ฮะ เป็นพวกเจ้าเองเหรอ หลงเฟยตะลึงไปสักพักก็ได้พูดขึ้นมาว่า เห็นคนที่ช่วยชีวิตยังไม่มีมารยาทอีก ช่างเถอะ เถ้าแก่หลิว เรื่องที่พูดในวันนี้ก็แล้วกันไปเถอะ ว่าไปแล้ววิธีการปรุงยาเจิ้งเหลิง มันเป็นเรื่องจิ๊บจ๊อย ข้าเชื่อว่าฝีมือระดับอาจารย์ของข้าไม่ถึงครึ่งเดือนก็น่าจะสำเร็จ หลงเฟยแสดงทีท่าคล้ายกับว่าเป็นลูกศิษย์ของยอดฝีมือที่มีความสามารถสูงส่ง จนไม่สามารถหาใครเทียบได้ พูดเสร็จก็เตรียมที่เดินออกจากร้านไป หลิวเฟิงก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นพลางคิดในใจว่า อาจารย์น้อย เจ้าจะเล่นอะไรแผลงๆอะไรอีก หลิวลั่วซีรีบเข้าไปทำความเคารพและกล่าวทักทายว่า ศิษย์น้องเล็กยังเด็กนัก ขอให้จอมยุทธน้อยอย่าได้ใส่ใจเลย จอมยุทธน้อยเป็นผู้ที่ช่วยพวกเราสามคนในครั้งก่อน เรายังคงจำได้เสมอ เย่เจินเหยียนก็เห็นหลงเฟยก็นึกเอะใจ จึงคิดว่าเขาคือหลงเฟย คุณชายแห่งบ้านสกุลหลง ที่ถูกดูดสายเลือดมังกร จนชีพจรถูกทำลายเลือดลมไหลเวียนผิดปกติใช่หรือ และทำไมถึงยังสามารถปรุงยาและใช้ผ้ายันได้ล่ะ หลงเฟยพูดว่าต้องให้นางขอโทษข้าก่อน ตอนนี้ก็มีเสียงฝนเล็กน้อยนะครับ เมื่อได้ยินแบบนั้นเซี่ยวเทียนเทียนก็โกรธมาก กล้าดียังไง เจ้าคิดว่าช่วยพวกเราแล้วจะเก่งขึ้นหรือ ตอนนั้นพวกเรากำลังถูกพิษ ไม่อย่างนั้นคงไม่ต้องให้เจ้ามาช่วยหรอก หลิวลั่วซีมองเป็นตาเดียว แล้วพูดปรามเสียงเข้มว่าศิษย์น้องเล็ก อึบ เซี่ยวเทียนเทียนพูดไม่ออก ถึงกับพูดกับหลงเฟยอย่างไม่เต็มใจว่า ขอโทษก็ได้ หลงเฟยแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน แล้วพูดว่า เจ้าพูดว่าอะไรนะ ไม่เห็นได้ยินเลย เซี่ยวเทียนเทียนโกรธจนควันออกหู จนแทบจะสับหลงเฟยออกเป็นชิ้นๆ แต่เมื่อเห็นสายตาของศิษย์พี่แล้ว ก็พูดไปแบบส่งๆว่า ขอโทษ ท่านจอมยุทธหลง พูดอย่างไม่เต็มใจสุดๆ แต่ทว่าน้ำเสียงช่างหวานนัก หวานขนาดนี้ใครฟังก็แทบจะอ่อนระทวยไปเลย หลงเฟยจึงพูดอีกครั้งว่า พูดให้ฟังอีกครั้งสิ เซี่ยวเทียนเทียนทนไม่ไหวแล้วพูดว่า หลงเฟย เจ้านี่ได้คืบจะเอาศอก หลงเฟยมองไปที่เซี่ยวเทียนเทียนแล้วพูดว่า ไม่อยากรู้วิธีการปรุงยาและผ้ายันเสือเขี้ยวดาบแล้วหรือ นี่เพื่อศิษย์พี่ ข้าถึงยอมนะ หลงเฟย คราวหน้าอย่าให้ถึงทีข้านะ ไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าเจ้าแน่ เวลาโกรธ เช่นนี้ก็ยังน่ารักยิ่ง หลงเฟยพูดว่า ข้าก็ขี้หูเยอะไปหน่อย เลยได้ยินไม่ถนัดนี่นา เซี่ยวเทียนเทียนนางโกรธจริงๆ โกรธจนหน้าแดงก่ำร้อนไปทั้งร่าง แต่ก็ยังทำท่าทีอ่อนหวานอยู่และพูดว่า จอมยุทธน้อย ข้าขอโทษ ข้าผิดไปแล้ว เมื่อเป็นแบบนี้หลงเฟยรู้สึกสบายขึ้น พูดว่า ช่างมันเถอะ ข้าเองก็ไม่ถือสาหาความกับสาวน้อยหรอก เจ้า เซี่ยวเทียนเทียนยังโกรธไม่หาย ยังไม่ทันที่หล่อนจะพูดจบ หลงเฟยก็มองไปที่หลิวลั่วซีและถามว่า ท่านมีปัญหาตรงไหนที่ข้าพอจะช่วยแก้ให้ได้ เซี่ยวเทียนเทียนจ้องไปที่หลงเฟยเป็นตาเดียวและพูดว่า ปัญหาที่ศิษย์พี่ใหญ่เจอ เจ้าแก้ไม่ได้หรอก ทางที่ดีเจ้ารีบเรียกอาจารย์ออกมา อย่าให้ท่านอับอายเลย หลิวลั่วซีตำหนิว่า เถียนเทียน เซี่ยวเทียนเทียนจึงทำท่าเบะปาก แล้วหันหน้ามองออกไปข้างนอก หลิวลั่วซีถามด้วยความสุภาพว่า เท่าที่ข้าได้ตรวจสอบดูผ้ายันต์เสือเขี้ยวดาบขั้นสุดยอดแล้ว อยากทราบว่าทำอย่างไรจึงจะทำให้ผ้ายันต์นั้นมีพลังมหาศาล การทำผ้ายันต์ขั้นสองนั้น ถ้าไม่ใช้พลังลมปราณเป็นจำนวนมาก ก็ยากที่จะทำขึ้นมาได้ ถึงทำได้ก็ได้พลังน้อย มีเคล็ดลับอันใดหรือไม่ ถ้าใช้พลังลมปราณจำนวนมาก ผ้ายันต์ก็ไม่สำเร็จ แต่หากใช้น้อย อานุภาพของผ้ายันต์ก็น้อย การคิดสร้างสรรค์ผ้ายันต์ขั้นพื้นฐานที่มีความแข็งแกร่งก็ยากมากๆแล้ว หลงเฟยตอบว่าง่ายๆ ก็แค่ใช้เลือดของสัตว์วิเศษแทนปรอทไงล่ะ เอ๊ะ ฮะ หลิวลั่วซีตกใจ หลงเฟยเองก็ตกตะลึงไม่แพ้กัน ในใจรู้สึกคลี่คลาย คิดว่าได้อยู่ในดินแดนเทียนอู่นี้ น่าจะไม่เคยมีใครใช้วิธีนี้มาก่อน ที่แท้ผ้ายันต์พวกนั้นก็ใช้เลือดของสัตว์วิเศษทำขึ้นมานั่นเอง เมื่อมองไปทางสีหน้าท่าทางตกตะลึงของพวกเขา หลงเฟยจึงกล่าวแก้เก้อ ใช้เลือดแทนแร่ปรอทก็เลยตกใจใช่ไหม ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ